สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็พบกับอาจารย์มาดูความคืบหน้าของการถักนะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์คลิป EP ที่ 12 นะคะ คลิป EP ที่ 12 อาจารย์ พา เพื่อนๆวัดนะคะ รอบตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็เข้านะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์ถักที่พาเพื่อนๆนับนะได้ 5 แถว นะคะ ได้ 5 แถว ตรงนี้นะคะ เมื่อวานก็ไม่ค่อยได้ถักเท่าไหร่ ก็ใช้เวลาว่างอย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะ นะ ถักมั่ง พักมั่ง ถักมั่ง พักมั่งนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็คือเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ความคืบหน้าของการถัก ด้านของช่วงตัวนะคะ ด้านของช่วงตัว ได้กี่แถว ได้กี่แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ตอนนี้ได้ 17 เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ ตอนที่ทำคลิป EP ที่ 2 นะ EP ที่ 12 นั้นอยู่ประมาณ 5-6 แถว 1 2 3 4 5 อยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ถัก 1 นะคะ 1 2 3 4 5 ประมาณ 6 แถวนะคะ เมื่อวานเนี่ย EP ที่ 12 ที่อาจารย์ทำ แล้วก็ ทั้งวันทั้งคืนนะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ ก็เริ่มมาจับในการถักได้กี่แถวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้ 11 แถว ก็คือถักบ้างพักมั่ง ไม่เร่งรีบตัวเองนะคะ ไม่เร่งรีบตัวเองบางที่อาจารย์บอกว่าถักครบ 1 รอบ อาจารย์ก็พักสายตา แล้วก็ไปทำนั่นทำนี่นะคะ แล้วก็จับ ตอนนี้ได้ 11 แถว 11 กับ 6 เป็น 17 เราต้องการทั้งหมด 39 แถว นะคะ 39 ตอนนี้ 17 ก็นะคะ เหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ เหลืออยู่ประมาณ 22 แถวนะคะ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ แล้วก็จะเสร็จช่วงลำตัว นะคะ ก็จะเสร็จช่วงลำตัวแล้วก็จะพาทำขอบของเสื้อ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ทำไปเรื่อยๆนะ แต่ที่อาจารย์จะต้องมาทำคลิปให้พวกเรานะ ก็คือ ให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจแล้วก็ ให้เพื่อนๆถักไปด้วยกันคุยกันไปนะคะ วิดีโอของอาจารย์อาจจะแตกต่างจากของคนอื่นที่เขาสอน เสร็จเคล็ดลับสอนเสร็จเขาก็จบแล้วก็จะรออัพวิดีโอใหม่นะแต่ของอาจารย์ก็คล้ายๆกับช่อง นะคะคล้ายๆกับช่อง YouTube ทั่วไปที่เขามีเล่ามีเรื่องมาเล่ามีเรื่องมาพูดมาคุยนะคะแล้วก็ทำงานของเราไป นะคะก็พบกับเพื่อนๆถ้าจะรอให้ ครบวิดีโอเสร็จนะคะหมายถึงถักเสร็จแล้วก็ค่อยมาคุยกับเพื่อนๆก็คงคิดถึงเพื่อนๆนะคะ เหงานะคะตอนนี้ ลูกสาวนะคะตอนนี้เวลาเท่าไหร่8 โมง วันนี้วันจันทร์นะคะวันนี้วันจันทร์ ที่29 September ก็ กันยายน นะคะตอนนี้เวลา 7:20 นะคะ เมื่อกี้ลูกสาวก็ส่งข้อความมาที่เพื่อนๆได้ยินติ้ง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 ก็คือเขาขับรถ ไปถึงมหาลัยแล้วนะคะเขาก็จะส่งข้อความ มาบอกนะคะว่าถึงแล้วนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ก่อนจะกลับเขาก็จะส่งข้อความว่ากำลังขับรถกลับ นะคะเราก็จะกะเวลา ที่เขากลับมาพอดีก็จะได้รอเปิดบ้านให้นะคะ <coughs> เมื่อวาน เนี่ยฝนตกหนักมากค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3ยังกับตอน6 โมงทุ่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆคือท้องฟ้านี่มืดมืดครึ้ม นะคะ ก้อนเมฆนะคะ เมฆสีเทานะคะ ก็คือก้อนเมฆอะ เต็มท้องฟ้าเลยนะคะ ก็คือทำให้ฝนมัน ตกไปทั่วเลย อาจารย์ก็ถ่ายคลิปวิดีโออัปโหลดใน YouTube ใน Facebook ดูว่าโอ้เวลาบ่าย 3ยังกับเวลา6 โมงทุ่มหนึ่ง นะคะขับรถบนท้องถนนเนี่ยต้องเปิดไฟนะคะอาจารย์ออกไป ทานข้าวไปรับลูกสาวเขาไป ที่เมื่อวานอาจารย์ไปส่ง ลูกสาวไปทำงานไปสอนหนังสือนะคะ ก็จริงๆเขาก็ขับรถไปเองได้ค่ะก็คือเราก็อยาก บริการลูกสาวนิดนึงเพราะว่า <coughs> วันปกติเขาก็ขับรถไปเรียนอยู่แล้ว แล้วคราวนี้เขาต้องไปทำงานเสาร์อาทิตย์อีกเรามีโอกาสไปส่งแล้วขากลับ เราไปรับเขาแล้วก็เลยไปทานข้าวนอกบ้านพร้อมกันทั้งครอบครัว นะก็จะทำกันอย่างนี้นะคะวันนี้เมื่อวานเนี่ยขับขากลับหลังจากทานข้าว นะคะทานข้าวเสร็จ อากาศนะคะ มืดนะคะ ค่ำลงค่ำค่ำลงค่ำลงขับรถบนท้องถนนนะคะอย่างกับ เขาเรียกว่า ไปดูข่าวนะคะเพราะว่าพายุเข้าจาก เคลื่อนเข้ามาจากเวียดนามมาทางไทยนะคะ ชื่อบัวลอยหรือเปล่าเนี่ยนะบัวลอยเลยนะน่าจะบัวลอยนะคะ ก็ ตกหนักมากเลยค่ะ ตกหนักมากๆทั้งคืนเลยนะคะเนี่ยฝนเพิ่งหยุดช่วงประมาณ วันนี้ตอนเช้าเนี่ยค่ะ <coughs> ฝนเพิ่งหยุดแต่กลางคืนเนี่ยตกหนัก นะคะตกหนักมาก แต่อาจารย์ ชอบนอนฟังเสียงฝนตกมันเหมือนกล่อม ตัวเองหลับนะคะ ถ้าวันไหนอาจารย์นอนไม่หลับเนี่ยอาจารย์ก็จะเปิด เสียงฝนตกนะคะกล่อมตัวเองหลับนะคะ ทีนี้ในบ้าน ทั้งหมดในบ้านเลยเรามีกัน3คนเนาะ นะคะ แฟนสามีกับลูกสาวเนี่ยเป็นคน ไม่ชอบฝนตกไม่ชอบเสียงฝนตกเขาจะตื่นบ่อยมากตอนกลางคืนเพราะว่าเขา ขนาดเราห้องมิดชิดเนาะแต่ก็เสียงก็ฝนตกเสียงดังมาก เขาจะนอนไม่ค่อยหลับตรงกันข้ามกับอาจารย์ หลับสนิทมากเลยนะคะ ชอบเสียงธรรมชาติชอบเสียงฝนตกนะคะ แฟนก็ชอบ หน้าร้อนมากนะคะเขาชอบพระอาทิตย์ลูกสาวชอบหน้าหนาว <laughs> อาจารย์ชอบหน้าฝน เลือกกันคนละฤดูเลยนะคะ ก็เป็นความชอบที่แตกต่างกันนะคะ ตอนนี้ก็ นั่งอยู่ริมหน้าต่างนะคะ อากาศดีๆมันถัก ให้เพื่อนๆแล้วก็คุยกับเพื่อนๆนะคะถ้าจะทำวิดีโอช่วงกลางคืนนะคะแสงไม่ค่อยพอแล้วก็มันมืดมากถ้า ต้องถ่ายกลางคืนเนี่ยจะต้องเปิดนะคะ ตัวไฟ โคมไฟหรือว่าตัวความสว่างนะคะช่วย มันก็ไม่ดีต่อสายตานะคะ ทำให้ปวดตามากอาจารย์ก็เช้าๆนี่แหละค่ะ นะคะว่างจาก ทุกอย่างก็มาถัก นะคะทำคลิปวิดีโอคุยกับเพื่อนๆไปนะคะ จริงๆถักเสื้อลายนี้นะคะถ้าเราใช้ไหมเส้นเล็ก แล้วใช้เข็ม เบอร์เล็กลงนะคะลายมันละเอียดจริงแต่ว่า เวลาที่เราใส่อะมันจะแนบตัว แล้วมันจะดู บางๆนิดนึง นะแล้วเราก็ถัก ใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีก นะคะ แต่ถ้าเราถักลายเนี้ย เราใช้ไหมเส้นใหญ่อย่างที่อาจารย์ใช้ 18-20 นะคะ แล้วก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ มันก็ทำให้เรานะคะถักเสร็จเร็วเร็วขึ้น นะคะ เวลาเราใส่ เข้ากับตัวเรานะคะ มันก็จะทำให้ดูมีน้ำหนักนิดนึงดูไม่แนบตัวนะคะ แต่อาจารย์ลองใส่ <coughs> ตัวที่อาจารย์ถักมาแล้วนะ เขาไม่หนักนะคะ เขาจะไม่หนักไม่เทอะทะไม่ทำให้เราอึดอัดนะคะ ใส่สวยใส่สบายค่ะ การถักเสื้อ นะคะมันก็เป็นการฝึกสมาธินะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อวานเนี่ย หลักถ้าไม่ได้ถักเนี่ยอาจารย์ก็จะ เลื่อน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 ดู ใน Facebook นะคะของนักถักหลายๆคนที่เขาอัปโหลดภาพอัปโหลดงานถัก เห็นภาพตัวนั้นก็สวยเห็นภาพตัวนี้ก็สวยนะคะอยากมีมือสัก10 มือเลยนะคะ จริงๆแล้วอาจารย์ว่าจะพาเพื่อนๆถัก กระเป๋าน่ารักน่ารักไว้ใส่อีกนะคะกำลังจะคิดอยู่ว่า จะถักด้วยเชือกฟอก นิ่ม หรือว่า เชือกร่ม หรือว่าใช้ผ้าเชือก ด้ายฝ้ายเหมือนกระเป๋า ที่อาจารย์พาถัก ตัวล่าสุดนะคะ แต่เอาเป็นสีอื่นลายอื่น ดีไหมพาถักแบบอื่นดีไหม เอาไว้ใช้ หรือว่าจะเอาเป็นของตกแต่ง วางของน่ารักน่ารัก ในบ้านอย่างเงี้ยกำลังคิดอยู่นะคะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดู อ้ออีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆลองไปดูย้อนหลังนะคะ คลิปที่อาจารย์พาเพื่อนๆ ถักที่รัดผมนะคะโดยใช้ตัวนั้นอาจารย์ใช้ไหม สหศิลป์นะคะถัก นะคะสหศิลป์ถักเพราะว่าเขาจะตีเกลียวแล้วเขาจะมีน้ำหนักแล้วก็จะทำงานฝีมือได้สวยนะคะเวลารัดกับผม นะคะ ออกมาสวยตัวนี้น่ะนะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ยางรัดผมอ่ะอาจารย์ถักแล้วก็ได้ขายเยอะมากเลยนะคะยางรัดผมอ่ะ นะคะแล้วก็สวยด้วยแล้วมีแบบร้อยลูกปัดด้วย นะคะอาจารย์ขาย ให้กับเพื่อนๆนะคะที่ทำงานแล้วก็ ขายให้กับลูกค้าที่เขาสั่งส่งไปนะคะ จริงๆแล้วทำรายได้ได้ดีมากเลยเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะ คลิปน่าจะหลายปีแล้วเป็นคลิปในเรื่องของ ที่รัดผมนะคะยางรัดผม นะคะก็ใช้ ด้านหลังของลูกสาวละรัดผมลูกสาวให้ดูนะคะ ตัวนั้นน่ะถักออกมาสวยมากนะคะ แล้วก็ที่คาดผมก็โอเคนะคะลายสวยค่ะเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆ ไปเรียนรู้แล้วก็ สามารถสร้างเป็นรายได้นะคะทำใช้เองใส่เองแล้วก็ได้ขายคนส่วนใหญ่เขาซื้อกับอาจารย์เนี่ยเขาจะซื้อเป็นคู่นะคะ แล้วหลายคนเขาก็ซื้อไป2 ชิ้นนะคะอีกประมาณครึ่งปีเขาก็มาบอกทำให้ใหม่หน่อยเอาสีอื่นนะอย่างเงี้ยนะคะ บอกตรงเลยนะคะว่า กลับมาสั่งใหม่หลายคนมากนะคะหลายรอบมากเลยนะคะ ใช้คุ้มมากเลยนะคะอาจารย์ก็ ถักราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ89 บาท นะคะ วงละ89 บาทนะคะ อาจารย์ก็ส่วนใหญ่เขาจะ89 บาทก็ไม่แพงก็ไม่ถูกนะคะใช้ได้สหัสสิน นะคะเพื่อนๆลอง ไปดูนะคะ เพื่อนๆก็ในปัจจุบันนี้อาจจะขายได้ราคาเพิ่มขึ้นก็ได้เพราะว่า อัพราคาได้นะคะ120ก็ได้นะคะ129ก็ขายได้ทำสวยๆทำเลือกไหมดีๆนะคะราคาก็จะอัพตามนะคะ ตรงนี้แต่ที่อาจารย์ขาย89ก็คือ ขายในราคามิตรภาพนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ถ้าร้อยลูกปัดอาจารย์ก็ขาย120นะคะถ้าร้อยลูกปัดไปด้วยแต่ถ้าไม่ร้อยลูกปัดก็89ก็เหลืออีกบาทหนึ่งก็90 บาท เราไม่เสียค่าส่งนะคะเพราะว่าขายให้เพื่อนๆโอ้อาจารย์ทำเยอะมากน่าจะประมาณ 40-50 ชิ้นเลยนะคะ ก็สนุกนะคะ ทำที่คาดผมก็ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆลองทำดู หารายได้ นะคะโพสต์ขาย ใน Facebook นะคะใจเย็นๆนะคะแพ็กเกจสวยๆโพสต์ขายถ่ายรูปสวยๆนะคะ หมั่นโพสต์หมั่นอัพนะคะ หมั่นโพสต์นะดีที่สุดแล้วค่ะขายของออนไลน์ไม่ขาดทุนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เช่าหน้าร้านเราไม่ได้ไปเปิดค่าน้ำค่าไฟเช่าหน้าร้านเราตกแต่งร้านของเรา ใน Facebook ของเรานะคะ ขอแค่เราจริงใจ ทำงานออกมาดีออกมาสวย การที่จะทำงานออกมาดีมาสวยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ ต้องถักบ่อยๆค่ะ ถักบ่อยๆ ตัวนี้17แถวแล้วนะคะเนี่ย17แถว วันนี้อาจารย์คาดหวังไว้น่าจะได้สัก10แถว7กับ17ก็27นะคะ 27 หวังว่าพรุ่งนี้อีกวันนะคะ ก็ช่วงลำตัวเสร็จ เวลาเดินเร็วมากเนาะ ตอนนี้ก็ เดือนกันยายนก็จะหมดแล้ว เดินเร็วมาก แป๊บเดียว ก็จะหมดสิ้นปี เสียงนก สีนี้อาจารย์ก็ว่าสวยนะคะ มันออก ฟ้ามีฟ้าอ่อนมีม่วง มีเหลืองอ่อน ผสมกันแล้วก็สวย อาจารย์ลองใส่แล้วค่ะ ก็คือเวลาถักไปได้ช่วงไหนอาจารย์ก็จะลองใส่ นะคะลองดูว่ามันเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆลองใส่ทีละช่วงทีละช่วงนะคะเพื่อดู ว่าเราต้องปรับอะไรตรงไหนไหมนะคะถ้าสงสัยก็เข้ามาทักถามอาจารย์ได้นะคะ ตอนนี้2ครั้งละนะคะก็คือตอนที่เข้าแขนเอา3ครั้งแล้วที่อาจารย์ลองใส่ตอนที่เข้าวงแขนเชื่อมติดกันอาจารย์ก็ลองนะคะ ลองสวมใส่ดูว่า มันล้างตรงใต้วงแขนไหม นะคะถ้าไม่ล้างมันโอเคไหมพอดีไหมตัวนี้ลืมบอกเพื่อนๆนะคะตอนที่เพื่อนๆเชื่อมตรงบริเวณเนี้ย นะคะ เนี่ยแถวที่1เนี่ยนะคะ เพื่อนๆลองสวมใส่ดูว่ามันล้างไหมมันล้างตัวไหมนะคะมันพอดีไหมนะคะถ้าเกิดว่ามันยาวมันกว้างเกินไปเพื่อนๆก็ลดจาก27ให้เหลือ26ก็ได้คือช่วงตรงนี้นะคะเนี่ยช่วงตรงเนี้ย นะคะ ช่วงที่เราทำปิดขอบตรงนี้เสร็จเนี่ย นะคะ21 22 23 4 25 26 27เนี่ยนะเพื่อนๆอาจจะสัก26ก็ได้นะคะไม่ถึง27ถ้าคนไหนหน้าอกกับวงแขนนะคะ มันหลวมเกินไปเพื่อนๆก็ลดแถวลงนะคะ ลดแถวลงถ้าคนไหน ยังฟิตยังแน่นอยู่เพื่อนๆก็เพิ่มแถวนะคะ เมื่อวานอาจารย์ก็ลองสวม นะคะดูว่า ลายมันตกเป็นยังไงด้านหลังด้านหน้าเป็นยังไงนะคะ มันอาจจะยัง ไม่พอดีเกินไปเพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บคอถ้าเราเก็บคอเวลาเราลองใส่อ่ะมันจะ ดึงตรงช่วงด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นยกขึ้นนะคะถ้าเราเก็บคอ ทำลายนะคะ รอบคอนะคะ แต่อาจารย์ไม่อยากตัดไหมค่ะ ก็คือถ้าเราจะไปทำ ลายตรงคอก่อนเพื่อให้มันดูสวยเพื่อจะได้เช็คดูอาจารย์จะต้องตัดไหมจากตรงนี้ แล้วก็ไปต่อทำ คอพอทำคอเสร็จแล้วก็จะมาต่อไหมที่เนี่ยคืออาจารย์ไม่อยากมีให้เห็นรอยต่อนะคะ ไม่อยากเห็นรอยต่อ ก็นั่งถักตรงนี้ให้เสร็จช่วงลำตัวให้เสร็จเลยนะคะ ตรงนี้ แป๊บๆแล้วก็จะได้หนึ่งรอบละ เงียบมากเลยรอบบ้านนะคะ เนี่ยจะนะก็จะครบอีกรอบละ จะเป็นรอบที่18รอบที่18อาจารย์ก็จะพัก นะคะ เดินออกไป ดูดอกไม้ต้นไม้ แล้วก็ให้อาหาร ปลา นะคะ ลูกสาวส่งข้อความมา สงสัยเขา ถ่ายรูปน้องหมา นะคะ เขาก็จะถือขนม ที่เป็นขนมของอาหารน้องหมานะคะ ซื้อเป็นแพ็คแพ็คแพ็ค หลายหลายแบบที่เขาเลียนแบบอาหาร เนี่ยอาหารของ เป็นขนมนะคะเป็นขนมแต่ว่าจะเป็นขนมอย่างเช่นเป็นเหมือนเนื้อแห้งแต่เป็นรูปของขนมเป็นรูปเหมือน กระดูกแต่ไม่ใช่กระดูกแต่เขาจะทำเลียนแบบนะคะเหมือนอาหารเจอะค่ะแต่เราทำแต่เราซื้อเป็นแบบนั้นน่ะแล้วก็เอาไปให้น้องหมา ที่มหาลัยนะคะ เขาก็ เอาขนมเอาอะไรไปให้น้องหมาแล้วเขาก็จะถ่ายรูปส่ง นะน่ารักมากเลยค่ะน้องหมาเขา ติดเขาเดินตาม ลูกสาวตลอดเลยถ้าไปถึงเขารอที่โรงรถนะคะเสร็จแล้วก็เดินตามจนส่งไปถึง ตึกที่เรียนนะคะ ถ้าช่วงไหนนั่งรอเรียนอยู่ที่ ม้านั่งนะคะเขาก็จะนอนอยู่ข้างๆให้หยอก นี่ก็คือ นักศึกษาเขาก็จะ ชอบให้นั่นให้นี่กับน้องหมานะคะ โอเคนะคะเราขึ้นไว้ละเดี๋ยวอาจารย์จะพัก นะคะบอกแล้วนะคะว่าทำแค่รอบเดียวแล้วเราก็พักสายตาค่ะเพื่อนๆพักสายตา เราไม่ ทำจนปวดตานะคะเราทำเป็นงานอดิเรกเราไม่ทำเป็นให้งานซีเรียสนะคะ ลูกสาวบอก ถึงแล้วเจนนี่น้องหมาชื่อเจนนี่นะคะน้องหมาชื่อเจนนี่เจนนี่คิดถึงมากเดินมาหาที่รถเหมือนเดิมจำรถตัวเล็กได้ <laughs> เลียตัวเสร็จก็ไปเลียรถตัวเล็กอ๋อเขาจำว่าลูกสาวบอกว่า น้องหมาจะมีชื่อเจนนิเฟอร์เจนนี่โอ้เยอะแยะมากแต่ตัวตึงตัวท็อปที่น้องเขาชอบมากที่สุด ที่ friendly แล้วก็ สนิทที่สุดก็คือชื่อน้องเจนนี่นะคะบอกว่า ลูกสาวบอกว่าเดินมาหาที่รถ เหมือนเดิมเลยนะคะจำรถได้ เดี๋ยวนะอาจารย์ให้ดู เขาจะมีภาพน้องหมา เนี่ย เนี่ยน้องเจนนี่ เนี่ยเขาจะเอาเท้ามานะคะ
ทำไมมันชอบเจนนี่ชอบเหยียบเท้า
เห็นไหม <laughs> เนี่ยเขาจะรักมากชื่อน้องเจนนี่ค่ะ
คือนางเอาคอทับ
นี่ลูกสาว <laughs> เขาจะน่ารัก ตามวัยของเขานี่ถ่ายกับเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็ความน่ารัก นะคะ นะคะ เนี่ยน้องจะเดินตาม ไม่มีอะไรค่ะส่งแต่รูปน้องหมา นะคะ ส่งแต่รูปน้องหมาอย่าให้ดูตรงที่เขาเจอกัน เขาเดินมารับกัน นะคะ ยืนเฝ้ากัน เขาจะเดินมาชนเจอกันแต่รูปน้องหมา เราจะคุยกันเยอะมากเลยนะคะไปมหาลัยก็คิดถึงกันมากเลยมั้ง นะคะ อันนี้ลูกสาวว่าไอ้ตัวนี้ขี้อ้อน นะคะ <laughs> ตัวนี้ขี้อ้อน จะเดินตามกันนะคะ มีอะไรก็ส่งให้คุณแม่ดู ก็คงกลัวว่าคุณแม่จะเหงานะคะไม่ได้ทำงาน นะคะก็ส่งข้อความ มาหาตลอดนะคะ ก็เป็นภูมิคุ้มกันอย่างดีอย่างหนึ่งเนาะให้กับ เด็กๆในสมัยนี้นะคะ โอเคนะคะตรงนี้สวย ได้ละเอาใจสู้กันทุกคนเลยค่ะอาจารย์ก็ต้องนั่งถักตรงนี้ซ้ำๆๆๆๆลายเดิมๆนะคะเข้าขึ้นแถวที่18ละ เป็นกำลังใจให้กันและกันสู้ต่อในลายนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไปหวังว่า น่าจะถึง39แถวนะคะ น่าจะถึง39แถวก็จะพยายามเหมือนกันนะคะเพื่อจะได้คลิปวิดีโอพา ตัวสุดท้ายให้กับเพื่อนๆนะคะยังไงก็อาจารย์ขอฝากให้เพื่อนๆนะที่ชมวิดีโอของอาจารย์นะคะก็กดติดตามอาจารย์นะกดถูกใจนะคะกดไลค์ให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ